โยโย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม ice craft นะครับ โอเค วันนี้นะฮะเราก็จะมาแจกเงิน100,000 บาทนั่นเอง โอ้ยเจ็บมือ <laughs> นะน่าก็จะเห็นทางด้านขวามือของหน้าจอนะครับ จะเป็นเงิน100,000 บาทที่ผมถอนมาจากธนาคารเรียบร้อยจะเป็นเกมที่ผมเคยรีวิวเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วนะ ก็ไปดูกันได้นะผม IP จริงมาให้แล้วใต้คลิปนะก็ไปเข้ามาได้นะครับคนที่จะได้รับรางวัลเนี่ยก็คือคนในเกมนี้ก็คือผู้โชคดีนั่นเองนะครับผมซึ่งมาดูกันนะว่ามีใครบ้างนะครับผมเราจะซึ่งกฎของเราก็คือเราจะหาผู้เล่นนะครับ ที่มีเลเวลของเกาะก็คือมันอยู่เลเวลจะอยู่ท้ายชื่อนะฮะทุกคนก็จะเห็นนะเป็นรูปดาวนะครับ ซึ่งผู้โชคดีนะก็จะเป็นดาวด้านหลังนะเป็นเวลนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ ก็มีทั้งสองคนนะที่เห็นก็คือ คนที่ชื่อว่าอาภาฮาราต้าขอถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีงั้นเราจะเปลี่ยนเป็นทางของจุก447แล้วกันนะครับผม4777นะครับผมเรื่อง1เลเวลแล้วกันนะครับ เราเปลี่ยนจาก คนที่แบบมีเลเวลประมาณ0เนี่ยเอาเป็น0ถึง1แล้วกันนะ ก็จะมีสองคนเองนะครับผม ซึ่งเราก็จะยุติธรรมนะ เราจะไม่แบบเลือกด้วยตัวเองนะครับผม โดยที่เรานะครับผมไปนะครับผม โดยที่เรานะครับผมจะทำการเลือกนะครับผม โดยการสุ่มนั่นเองครับ สุ่มตัวเลขนะครับว่าเราจะเอา0หรือ1นะโดยการให้งั้นเราจะทำการสุ่มเองนะครับผมเราใช้แอปสุ่ม เราจะไปสุ่มในโทรศัพท์แล้วกันเนาะ เดี๋ยวแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับ บันทึกหน้าจอ โอเคนะครับ แล้วก็จะตัดภาพไปในส่วนของทางหน้าจอโทรศัพท์นะผมก็เข้ามาแล้วนะครับผม แล้วก็ทำการกดเลยครับผมว่าดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับผมระหว่างคนที่มีเลเวลเกาะ1นะครับกับเลเวลเกาะ0นั่นเองนะครับผมอันนี้ผมไม่ fake นะคือสุ่มให้ถูกเลยนะครับปังนะผมก็โชคแสดงความโชคดีแล้วก็เสียใจกับคนที่มีเลเวลเกาะ1ด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะแต่ผู้ที่โชคดีของเรานะครับผมก็จะเป็นส่วนของทางผู้เล่นที่มีเลเวลเกาะ0นั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้ผมไม่ทราบนะว่าเขาเวลเท่าไหร่ เราจะทำการทักไปหาเขาใน Minecraft เลยแล้วกันนะครับ Messenger นะครับผม MSG นะครับผมแล้วก็ทักไปหาคนนี้นะครับ แล้วก็ ทักอย่างสุภาพนะครับผม สวัสดีครับนะรอเขาตอบนะ รอเขาตอบ ถ้าไม่ตอบก็ตัดไปผู้โชคดีคนหนึ่งเลยนะ ว่าเรา ต้องมีเวลาจำกัดนั่นเองนะผมแท็กชื่อเลยแล้วกันเนาะ100,000 บาทก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าเขาจะรู้สึกไงผมก็ดีใจด้วยแหละที่แบบได้แจกคนเพราะนานๆทีผมก็ไม่ได้ทำคลิปแบบนี้นะนี่ก็บอกว่าเป็นคลิปแรกเลยที่ผมแจกคนนะ100,000 บาทงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเปลี่ยนรายชื่อแล้วกันนะเป็นจู477นะครับผม ทำการแท็กไปหาเขานะครับผมโดยที่เราจะพิมพ์นะครับผมไปหาเขารอเขาตอบนะครับผมเราแท็กชื่อเขาไปด้วยกันนะเขาจะได้เห็นแบบเอ้ย คนทักมาอะไรอย่างงี้นะครับโอเคแท็กไปแล้วกันนะครับผมเผื่อเขาจะตอบเนาะแสดงความเสียใจคนที่สองนะเขาไม่ตอบนะครับ งั้นเราขอเลือกเองแล้วกันครับ เอาเวลที่ผมเห็นน้อยสุดนะครับ ก็คือเวลของเลเวล9นั่นเองครับผม Max PNP นะครับผมMax จะหาคนที่ชื่อว่า Max นะครับผมผู้โชคดีรายต่อไปรายที่3นะครับ เฮ้ยรอเขาตอบนะผมเดี๋ยวเราข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ
2,000 years later.
อ้าว เขาตอบมาแล้วครับ เดี๋ยวผมขอตอบเขาก่อนนะว่าเอ้ยนี่เขาจะตอบว่าไงนะผมอยากดู reaction กันนะครับผมเนี่ยผมจะบอกว่าผมจะให้เงินคุณ100,000 บาทนะครับโดยที่ไม่ต้องทำข้อตกลงอะไรเลยนะครับให้แบบฟรีๆเลยนะอันนี้คือแบบลุ้นดวงแล้วก็ผู้โชคดีนะครับ ผมจะทำให้ชีวิตเขานะเปลี่ยนไปเยอะมากมากครับ100,000 บาทนี่ก็ใช้คุ้มนะผมถ้าใครได้มาดูคลิปนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมที่คุณได้เป็นผู้โชคดีของเรานะ อ่ะเราเขาตอบนะครับผมเราเขาตอบว่าอะไรนะครับผมก็จะพิมพ์บอกเขานะว่าถ้าผมจะให้คุณ100,000อะถ้าผมถามไปเลยนะครับเพราะว่าเราเน้นแจกครับเน้นลดแหลกแจกแถม <laughs> นะ มา เราลุ้นกันนะครับผม เฮ้ยทุกคนเขาบอกว่าไม่เป็นไรว่ะ อย่างนี้ผมถูกใจครับผมคนแบบนี้เนี่ยผมชอบจริงๆครับผมนี่ถูกใจจริงๆเลยนะ ผมแจกครับแจกเลยผมชอบเขาซื่อสัตย์มากเพราะว่าเขาแบบไม่เอาครับเพราะว่าไม่ใช่เงินผมเฮ้ยอันนี้ เข้าใจผมจะให้เขานะ ให้ไปเลยนะครับผม คือ เขาได้ตอบมานะว่าไม่เป็นไรอ่ะคือเราอยากช่วยจริงๆนะเพราะว่าเขาเนื่องจากเขาเป็นผู้เล่นใหม่นะตอนที่ผมบอกไปแล้วว่าเขาจะช่วยคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผม นี่นะครับเขาเรียกว่าสุดจริงนะผมคนจริงเขาอย่างนี้ครับ ไปเรารอเขารับวาร์ปไปกันนะ ขอเวลาไปนึงนะไม่รู้ว่าเขาจะรับวาร์ปผมหรือเปล่านะเราจะไปดูกันนะครับว่า เขาจะรับเงินของผมหรือเปล่านะครับ เราเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เขารอ เขารับวาร์ปผมเลยแล้วกันเนาะถ้าใครอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะก็กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะเพราะว่าคลิปนี้ผมตั้งใจทำมากแล้วเงิน100,000เนี่ยเป็นก้อนแรกนะครับแล้วก้อน ที่ผมตั้งใจจะให้คุณผู้ชมทุกท่านเห็นและคนที่เป็นผู้โชคดีด้วยนะครับในตัวเลยนะครับผมก็ ถ้าคุณได้มาดูคลิปนี้พูดย้ำนะครับก็ต้องขอบคุณอีกเช่นเคยครับผมแล้วก็แสดงความยินดีด้วยเราไปที่ spawn แล้วกันนะไม่ใช่ล็อบบี้สิ spawn นะครับผมก็ผมว่าเขาจะเล่นได้อย่างแบบ เป็น เขาบอกว่าเขาจะเอาเงิน100,000ที่ผมให้ไปเนี่ยใช้ไปอย่างเป็นประโยชน์นะครับผมก็ต้อง แสดงความยินดีด้วยนะครับผมโอเคเขาจะมานะครับผมเราจะมาดูนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับท่าทางลักษณะของเขาจะเป็นยังไงนะครับ ผมว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะไปรอดูนะครับผมเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเราเขาตอบนะครับผมก็เราจะมาเซอร์ไพรส์เขานั่นเองนะครับผมเราแจกเลยแล้วกันนะตื่นเต้นมาก เอาไปเลยนี่ โคตรโหด ให้ไปแล้วนะทุกคน จะมาดูลักษณะของเขานะครับว่าเขาจะตื่นเต้นรู้สึกยังไงนะผมอยากให้เขาแบบ จริงๆนะเราจะมาดูท่าทางของเขานะว่าจะเป็นไงครับผมก็ได้ให้เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณ Max PNP นะครับผมก็ต้อง แสดงความยินดีด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เราได้แจกผู้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม สำหรับคุณ Max PNP นะครับก็ฝาก ไป ใช้เงินนะครับ100,000 บาทนะพูดจากใจนะก็ให้เป็นประโยชน์นะครับผมเงิน100,000เนี่ยก็ใช้เป็นประโยชน์แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้อยากทำที่รอยแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย